บทที่หนึ่ง หลังจากเทศกาลชิงหมิง ท้องฟ้าทางตอนเหนือของประเทศเพิ่งถูกฝนชะล้างมาหมาดๆ ตอนนี้จึงกลายเป็นสีฟ้าใสกระจ่างเหมือนน้ำทะเลของเกาะมัลดีฟส์ วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นโอกาสที่ดีจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หลันซาน เดินออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน ตั้งใจจะเรียกรถแท็กซี่ แต่คิดไปคิดมาก็เปลี่ยนใจ วันนี้ที่ศูนย์นิทรรศการ คนคงแน่นเป็นพิเศษ สภาพการจราจรเมืองบีแย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เชื่อว่าป่านนี้ถนนหลายสายคงกลายเป็นอัมพาต ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจพึ่งขาเรียวสวยทั้งสองข้างของตัวเองเดินไปยังที่หมาย คิดเอาไว้ไม่ผิดตลอดทางที่เดินผ่านรถราบนถนนเหมือนกับเกี๊ยวที่ลอยอยู่ในหม้อร้อนๆ เบียดเสียดจนขยับไม่ได้ บางคนพยายามขับรถแทรกออกมาสร้างเลนใหม่ ก็ถูกรถคันอื่นบีบแตรใส่ พร้อมก่นด่ากันระนาว แม้เสียงด่าจะเกรี้ยวกราด แต่ก็มีความอ้างว้างและทุกข์ทนปนอยู่ด้วย น่าสงสาร หลานซานรำพึง อย่างเห็นอกเห็นใจ ทว่ายังคงก้าวเท้าต่อไปไม่หยุด บรรดาคนขับที่ติดอยู่บนถนนเห็นสาวสวยเดินผ่านไป ก็พากันบีบแตรทัก หลานซานไม่รู้ว่าพวกเขาบีบแตรเรียกเธอ กลับคิดว่าคนพวกนี้คงเครียดเพราะรถติด ชายหนุ่มใส่เจลผมตั้งคนหนึ่งลดกระจกลงมายิ้มให้เธอ คนสวย ไปเที่ยวกันไหม หลานซานกรอกตา เที่ยวกับปู่นายสิ ผู้ชายคนนั้นไม่โกรธที่ถูกด่า แถมยังหัวเราะเหมือนเป็นเกียรติอย่างสูง ปู่ผมแก่แล้ว ออกมาเที่ยวไม่ไหวหรอก ถ้ายังไงลองไปเที่ยวกับผมไหม เธอไม่ตอบ แต่ก้มลงไปเก็บก้อนหินก้อนเล็กๆ ใต้ต้นไม้มาเขวี้ยงใส่ โอ๊ย ชายหนุ่มกุมหน้าผากร้องลั่น หลานซานปัดมือ แล้วสะบัดผมเดินต่ออย่างสะใจ ผักกวางตุ้งยืนอยู่หน้าศูนย์นิทรรศการแห่งชาติ คอยมองกลุ่มคนที่เบียดเสียดกันเข้าออกจากไกลๆ ผักกวางตุ้งเป็นฉายาที่หลานซานตั้งให้ หลานซานบอกว่าเธอมีพรสวรรค์เป็นเลิศ ดังนั้นควรเรียกว่าผักกวางตุ้ง ขนาดยืนอยู่ตั้งไกล เธอยังมองเห็นหลานซานได้ในทันที ก็หาง่ายออกจะตายไป ยุคนี้มีหญิงสาวสูงตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ไม่มากนักหรอก วันนี้หลานซานแต่งตัวสบายๆ ท่อนบนสวมสเวตเตอร์สีแดงแตงโมพิมพ์ลาย สีนี้ขับผิวของเธออย่างมาก ท่อนล่างสวมกางเกงยีนขายาวสีฟ้า กระชับท่อนขายาวชะลูด ใส่รองเท้าส้นแบนสีเขียว ถือกระเป๋าคลัชสีเดียวกัน ไม่มีเครื่องประดับ สรุปก็คือคนสวยแต่งตัวง่ายๆก็ยังสวย ผมโด่งหนาสีดำขลับ ตัดเป็นลอนใหญ่ ปล่อยสยายปรกไหล่ ลมฤดูใบไม้ผลิคอยไล้ผมเธอเป็นระลอกเหมือนหนุ่มเจ้าชู้ หลานซานหยุดเท้าเหลียวมองรอบตัวเพื่อหาผักกวางตุ้งท่ามกลางคลื่นมหาชน แต่คนเยอะเกินไปจนหาไม่เจอ พอเห็นหลานซานล้วงกระเป๋าเพื่อล้วงเอาโทรศัพท์มือถือออกมากด ผักกวางตุ้งเลยต้องเดินเข้าไปหา หลานซานมองไม่เห็นฉันอีกแล้วนะ อีกฝ่ายเก็บโทรศัพท์และลูบหัวเธอ โอ้โอ้ โอ้บ้านเธอสิ ผักกวางตุ้งปักมือเพื่อนออก ไป เดี๋ยวพี่สาวจะพาไปเปิดหูเปิดตาเอง ศูนย์นิทรรศการมีไว้จัดงานนิทรรศการ งานนิทรรศการก็มีไว้เพิ่มความรู้ให้คน แต่งานในวันนี้มีชื่อว่างานแสดงศิลปะวัฒนธรรมทางเพศแห่งเมืองบี ตอนแรกที่ได้ยินผักกวางตุ้งบอกว่าจะมาเดินชมงาน หลานซานยังรู้สึก ตอนแรกที่ได้ยินผักกวางตุ้งบอกว่าจะมาเดินชมงาน หลานซานยังรู้สึกกระอักกระอ่วน จากนั้นก็คิดว่าคงน่าเบื่อ วัฒนธรรมทางเพศหรือ ก็แค่เรื่อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ โอ ถึงกับต้องจัดนิทรรศการเลยหรือไง ผักกวางตุ้งวิพากษ์วิจารณ์อคติของเธออย่างเคร่งเครียด และบรรยายให้ฟังว่างานนิทรรศการทางวัฒนธรรมทางเพศครั้งก่อนๆประสบความสำเร็จแค่ไหน ก่อนจะแสดงจุดยืนว่าพวกเราไม่ได้คิดลามก แค่มาเปิดหูเปิดตาเฉยๆ เอาละ เปิดหูเปิดตาก็เปิดหูเปิดตา ดังนั้นหลานซานจึงมาด้วย หลังจากเข้ามาเดินวนในศูนย์นิทรรศการหลายรอบ เธอก็พบว่าได้เปิดหูเปิดตาจริงๆ ทั้งการให้ความรู้เรื่องสุขอนามัย โฆษณาอาหารเสริมสมรรถภาพทางเพศ เซ็กทอย และไหนจะมีนางแบบมาเดินแบบให้ดู และกิจกรรมให้ผู้ชมงานเข้าร่วมงาน เห็นว่าถึงกับเชิญดาราเซ็กซี่ชื่อดังในวงการมาโชว์ตัวอีกด้วย ศูนย์นิทรรศการแบ่งออกเป็นหลายฮอลล์ ฮอลล์ดีจัดแสดงเซ็กทอย มีพื้นที่กว้างขวาง แบ่งเป็นโซนย่อยอีกหลายโซน หลานซานกับผักกวางตุ้งส่งเสียงฮือฮาตลอดทาง อย่างอัศจรรย์ใจในพลังสร้างสรรค์ที่ไร้จุดสิ้นสุดของมนุษย์ ของเทียมขนาดใหญ่ยักษ์ยังถือว่ากระจอก บางอย่างพวกเธอไม่รู้จักเสียด้วยซ้ำ ต้องช่วยกันระดมความคิดถึง จะพอเดาออกว่ามีไว้สำหรับทำอะไร เดินไปเรื่อยๆ ก็เจอโซนแสดงตุ๊กตายางเขา อืม อันนี้รู้จัก แต่ที่ทำให้หลานซานประหลาดใจก็คือ ที่แท้นอกจากตุ๊กตายางแบบเป่าลม ยังมีตุ๊กตายางแบบไม่เป่าลม ซ้ำยังราคาแพงมากกว่าด้วย เอาล่ะ ได้ความรู้มาอีกแล้ว บางรุ่นเป็นรุ่นเหมือนจริง ซึ่งก็ทำได้สมจริงมาก เอาไปหลอกว่าเป็นผู้หญิงจริงๆได้สบาย ผักกวางตุ้งชี้ตุ๊กตาตรงหัวมุมที่ทำท่าเอามือเสยผม แล้วอุทานเสียงหลง ดูสิหลานซาน ตัวนั้นตั้งตัวละเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถ้ามีเงินมากขนาดนั้นยังต้องไปซื้อตุ๊กตาอีกทำไม เออ ก็มีเหตุผลแฮะ หลันซานเดินเข้าไปใช้นิ้วจิ้มหน้าอกของตุ๊กตาทีหนึ่ง และเธอก็เห็นตุ๊กตาเหมือนจริงอีกตัวอยู่ตรงมุมจากทางหางตา ถึงแม้ตุ๊กตาตัวนั้นจะวางอยู่ในที่ลับตาคน ทว่ายังดึงดูดสายตาของเธอได้อยู่ดี ตุ๊กตาตัวนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ สวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้ากับกางเกงขายาวสีน้ำตาล ตัดผมรองทรงดูสะอาดสะอ้าน ดวงตาหลุบลง เหมือนกำลังใช้ความคิด เครื่องหน้าสวยเหมือนภาพวาด ดวงตาใสบริสุทธิ์ จะเหมือนจริงเกินไปแล้ว ถ้าไม่เป็นเพราะสายตาของมันว่างเปล่า หลานซานคงนึกว่าเป็นคนจริงๆ แต่คนจริงๆไม่มีทางหน้าตาดีขนาดนี้หรอก ผักกวางตุ้งก็เห็นเหมือนกัน ถึงได้ดึงแขนหลานซานอย่างตื่นเต้น นั่นผู้ชายนี่นะ มีตุ๊กตายางผู้ชายด้วยเหรอ โห พูดจบก็ลากเธอวิ่งเข้าไปดู หลานซานเองก็ชักตื่นเต้นขึ้นมาเหมือนกัน เมื่อกี้ยืนดูจากตรงนั้นก็ว่าทำได้ดีมากแล้ว พอเดินเข้ามาดูใกล้ๆ ยิ่งตกตะลึงเข้าไปใหญ่ ผิวของมันขาวมาก แต่ไม่ถึงกับซีด ทว่ามีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งแบบกับคนจริงๆ โครงหน้าค่อนข้างนุ่มนวล เครื่องหน้าสวย ไม่ได้สวยแบบผู้หญิง แต่มีความหล่อเหลาคมคายผสมอยู่ด้วย ราวกับชนชั้นสูงที่สืบทอดความรูปงามจากรุ่นสู่รุ่น จมูกโด่ง หุ่นคิ้วดำขลับ ขนตาโด่งหนา ดวงตาสีดำเป็นประกาย มันนั่งนิ่งอยู่ในมุมมืด เหมือนกับภาพวาดที่จิตรกรค่อยๆแต่งแต้มแสงและเงาทีละฝีแปรง อย่างบรรจงเพื่อความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด แต่ต่อให้สวยแค่ไหนก็เป็นแค่ของปลอม เหมือนพวกหนุ่มหล่อในแอนิเมชันนั่นแหละ พอคิดอย่างนี้หลานซานก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แล้ว เลยแค่ลูบคางยืนดูอยู่เงียบๆ หลานซาน เธอว่าตัวนี้ใช่ผู้ชายหรือเปล่า ผักกวางตุ้งถามอย่างสงสัย ตุ๊กตาที่แสดงในงานนี้มีแต่สาวสวยทั้งนั้น ทำไมอยู่ๆถึงมีหนุ่มหล่อโผล่ขึ้นมาหนึ่งตัวได้ล่ะ หรือจะทำมาขายเหล่าหญิงเหล็กที่ชอบอะไรหวือหวาโดยเฉพาะ คิดมาถึงตรงนี้ เธอก็พิจารณาตุ๊กตาอีกครั้ง ยิ่งดี ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นไปได้ หลานซานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมา ถึงได้เอื้อมมือไปลูบคางตุ๊กตาหนุ่มหล่อ พลางยิ้มกุ้มกิ่ม หน้าตาดีขนาดนี้จะต้องเป็นหุ่นกระดาษแน่ ลูกตาของหุ่นกระดาษขยับเล็กน้อย แต่สองสาวมัวแต่คุยกันจึงไม่ทันสังเกตเห็น แถมตอนนี้ผักกวางตุ้งยังมองไปที่หว่างขาของตุ๊กตาเพื่อหาหลักฐานที่มีน้ำหนักมายืนยันเพศของตุ๊กตาตัวนี้ เสียดายตรงที่กางเกงของตุ๊กตาเป็นทรงหลวม แถมชายเสื้อเชิ้ตยังค่อนข้างยาว พอนั่งแล้วปิดส่วนสำคัญไว้พอดีก็เลยมองไม่ออก หลานซานลูบคางตุ๊กตาและรู้สึกว่าให้สัมผัสไม่เลว เลยตบแก้มเบาๆพลางพูดขึ้น ผักกวางตุ้ง เทคโนโลยีสมัยนี้สุดยอดจริงๆเลย ขนาดแก้มยังอุ่น เธอก็ซื้อกลับไปสักตัวเป็นไง จะได้สนุกจนฟ้าสางทุกคืน ผักกวางตุ้งยังวิเคราะห์ไม่เลิก ต้องเอาให้ชัวร์ก่อนสิว่ามีตรงนั้น ไม่ใช่ซื้อกลับไปแล้วดันเป็นผู้หญิง หลานซานตอบ ง่ายนิดเดียว จับถอดกางเกง ดูก็รู้แล้ว ไม่ใช่ว่าผักกวางตุ้งไม่มีความคิดนี้ แต่พวกเธออยู่ในศูนย์นิทรรศการ จะจับใครถอดกางเกงต่อหน้าธารทำนันได้อย่างไร ต่อให้อีกฝ่ายเป็นแค่ตุ๊กตาก็เถอะ แต่ตุ๊กตาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนี่นา เธอเหลียวมองรอบตัว แล้วพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในบริเวณนี้ด้วยซ้ำ อันที่จริงก็มีอยู่หรอก แต่พอดาราเซ็กซี่มา เจ้าหน้าที่ก็เฮโรไปดูดารากันหมด ไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย ผักกวางตุ้งคิดอย่างเคืองๆ ระหว่างที่ลังเลว่าจะถอดกางเกงตุ๊กตาดีหรือไม่ เสียงผู้ชายคนหนึ่งก็ดังขึ้นเหนือหัว ทำอะไรนะ เสียงนั้นอยู่ใกล้มาก เพราะดังออกมาจากตุ๊กตา ผักกวางตุ้งตื่นเต้นมาก หลานซาน ดูสิ มันวีนได้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าหายใจกระเสาได้ด้วยหรือเปล่า หลานซานตกใจจนพูดอะไรไม่ออก ผักกวางตุ้งแค่ได้ยินตุ๊กตาวีน แต่เธอเห็นกับตาว่ามันขยับ เพราะมันเอียงหัวหลบมือเธอ แถมลูกตาคู่นั้นเหมือนอยู่ๆก็กลับมามีสติ ตอนนี้กำลังขมวดคิ้วมองเธออย่างเอาเรื่อง ต่อให้เทคโนโลยียุคนี้พัฒนาไปไกลแค่ไหน ก็ไม่มีทางใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้จนเหมือนจริงได้หรอก ซวยแล้ว สรุปแล้วเป็นปีศาจมาจากไหนกันเนี่ย ในที่สุดผักกวางตุ้งก็ตกลงใจ หลานซาน ฉันตัดสินใจแล้ว ขอมอบหน้าที่อันทรงเกียรติในการจับตุ๊กตาถอนเกงให้เธอแล้วกัน ตอนนี้หลานซานอยากวิ่งหนีลูกเดียว แต่ยังไม่ทันใช้กลยุทธ์ถอยทัพ มัน เอ้ย ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าเขา อยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นยืน เนื่องจากลุกพรวดพราด นอกจากชนกับเก้าอี้อย่างจัง จนเก้าอี้เลื่อนไปข้างหลังหลายเซนติเมตร เสียงกระแทกดังก้องฮอลล์จัดแสดงขนาดใหญ่ ผักกวางตุ้งตกใจจนล้มลงไปนั่งก้นจ้ำเบ้ากับพื้น มองเขาอย่างหวาดกลัว สีหน้าชายหนุ่มดำทะมึง เหมือนถูกปกคลุมด้วยเมฆฝน หลานซานประคองเพื่อนขึ้นมา แล้วขอโทษขอโพยเขา ขอโทษที่รบกวนนะคะ คุณเอ่อ ค่อย ค่อยๆเลือกไปนะ <laughs> ค่อยๆเลือก ค่อยๆเลือก พูดจบก็ลากกวางตุ้งแผ่นแนบ ขนาดออกมาจากฮอลล์ดีแล้ว ผักกวางตุ้งยังจำ ยังทำหน้ามึนงงไม่หาย หลานซาน ตุ๊กตายางนั่นกลายเป็นปีศาจไปแล้วใช่ไหม หลานซานไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ได้แต่ผลักหัวเพื่อนเบาๆ นั่นคนจริงต่างหากอย่ะ